ครับกลับมาช่วงสองของรายการนะครับ วันนี้แขกรับเชิญในประเด็นที่สองที่เราจะคุยกันในเรื่องของกทมนะครับ ท่านนายกวิสิทธิ์ครับ วันนี้เราเองได้เชิญท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาที
ครับ
ว่าที่ผู้สมัครกรุงเทพมหานครนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ จะพูดถึงเนี่ยกทมเนี่ยก็ได้ว่าไปแล้วนะตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านได้เปิดตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เอหรืออาจารย์เอเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังมีหลายๆท่านที่เปิดมานะครับ
ครับ ฮะท่านท่าน หลายๆท่านฮะมีหลายๆท่านท่านจัตวาลท่านโคสิทธิ์ท่านอะไรเปิดตัวเต็มไปหมดฮะก็ก็มีเป็นอะไรน่าสนใจทีนี้ที่ผมสนใจเขาเชิญท่านมาคือเห็นแนวคิดนโยบายของท่านก็เข้าท่าดีนะอาจารย์รถผมเคยได้คุยกับท่าน
อ่า ที่ อืม
มาครั้งสองครั้งแล้วก็เลยเชิญมาที่รายการเราเพื่อมาให้ท่านได้มาพูดวิสัยทัศน์ทั้งแรงจูงใจต่างๆที่จะสนใจในสนามผู้ว่ากทมนะฮะ
ครับ ครับก่อนอื่นเนี่ยต้องเรียนสอบถามท่านพลอากาศตรีทูตปรีชานะครับ ว่าประเด็นอะไรนะครับที่ท่านเองทำไมถึงเสนอตัวที่จะอาสาเข้ามารับใช้คนกรุงเทพมหานคร ต้องเล่าความเป็นมาก่อนได้ไหมท่านเรียนสอบถามครับเชิญครับท่านครับ
ได้ครับ คือความเป็นมาเนี่ยผมเห็นในการเลือกตั้ง
ครับ
หลายครั้งแล้วก็ที่ผ่านมาแต่ปัญหากรุงเทพเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข อย่างหมดสิ้น
ครับ
โดยเฉพาะประเด็นใหญ่ๆบังเอิญสิ่งที่ผมรับอาสามาเนี่ยเพราะผมมีวิธีจะแก้ปัญหาให้กทมเพราะโดยธรรมชาติของผมเนี่ยครับ
ครับ
ผมจะชอบแก้ปัญหาแล้วก็ในประสบการณ์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็แก้ปัญหาเรื่องที่ยากๆเนี่ยหลายอย่างเราสามารถมองปัญหาได้เห็นแล้วเราสามารถมีวิธีแก้ได้ผมจึงรับอาสามาเพราะผมรู้ว่าเราเนี่ยสามารถแก้ได้ทำได้ครับ
ปัญหาที่ท่านมองในกรุงเทพมหานครมีอะไรบ้างคะที่ที่กำลังกังวลและคิดว่ามันน่าจะแก้ได้แต่แต่ปัจจุบันยังแก้ไม่ได้
น่าจะได้รับการแก้ไขใช่ไหม
อ่า
<laughs> หลายๆอย่างนี่
ที่ท่านมองบอกท่านพอพอจะ
ตอนหาเสียงหลายๆท่านก็พูดไปเรื่อยนะฮะแต่พอได้เป็นแล้วไม่เห็นใครทำจริงสักคน
ครับครับ
ทำได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีเนาะ
ที่ หลายหลายหลายท่านที่มาเป็นผู้ว่าบอกตามตรงเลยครับผู้ว่าต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมีความตั้งใจอย่างสูงในการแก้ปัญหาแต่สิ่งที่ทำไม่ได้เพราะว่าขาดแคลนเงินงบประมาณที่จะดำเนินการ
ครับ
นี่แหละครับเป็นปัญหาใหญ่ที่
อืม
นั่นหัวใจหลักเลย
ทำไม่ได้
อ่า
หัวใจเลยครับเพราะ
คิดได้ทำได้แต่เงินไม่มี
ใช่ครับทำทำไม่ได้เพราะเพราะติดขัดเรื่องเงินจึงไม่ได้ครับบังเอิญเนี่ยผมเนี่ยมี
มันก็เลยไปไม่ได้ใช่ไหม
solution ครบทั้งหมดก็คือมีองค์ประกอบต่างๆครบจึงสามารถทำได้ครับ
บอกให้ประชาชนได้ไหมครับท่าน
ได้ครับ
มีอะไรบ้างครับเชิญครับ
เชิญเลยฮะ
อ่าอย่างเช่นปัญหาใหญ่นะครับเรื่องการจราจรซึ่งจริงๆเนี่ยในส่วนของกทมเนี่ยเอ่อเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยไม่มากนัก
ครับ
เพราะอันนี้เป็นเรื่องของทางตำรวจซะส่วนใหญ่
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามด้วยการที่พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเขตกทม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักการของการเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยต้องดูแลทุกสุขของประชาชนคือต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน
อาจารย์ท่านจะแก้ไงฮะท่าน
ครับจราจรนะครับ
ใช่
คือวิธีการ ง่ายที่สุดนะครับ
ครับ
เราต้องดูแบบประเทศต่างๆที่เขาทำมาสำหรับโมเดลจราจรเนี่ยต้องไปดูแบบที่ลอนดอนเลยครับ
ครับ
ลอนดอนเนี่ยเขาแก้ปัญหาการจราจรนะเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วโดยเขาเห็นว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากเพราะเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยการจราจรที่ลอนดอนติดขัดมากมีแม้กระทั่งรถม้าวิ่งรวมกับรถยนต์แล้วก็รถเมล์
ครับ ครับ
ที่ลอนดอน
ครับ
นะครับเขาประชุมกันทั้งลอนดอนครับข้อสรุปเขาออกมาก็คือสร้างรถไฟใต้ดินทั่วลอนดอนทั้งหมดให้ครบวงจรเมื่อครบวงจรหมายถึงยังไงครับใครจะไปที่ไหนยังไงเนี่ยสามารถลงรถใต้ดินแล้วก็ไปโผล่อีกจุดหนึ่งเมื่อทำธุระตรงนี้เสร็จแล้วหรือไปเที่ยวตรงนี้จุดแล้วอยากจะไปที่ไหนก็ลงรถใต้ดินแล้วก็ไปโผล่อีกจุดหนึ่ง
อ่ะ
นี่ครับวิธีการเงี้ยของไทยเราเนี่ยครับ
ครับ
กำหนดไว้ปีเจ็ดสองนี่ครับ
ครับ
มันจะครบวงจรรถไฟฟ้าของเรารวมทั้งรถใต้ดินที่อยู่เนี่ยมันจะครบวงจรปีเจ็ดสองครับ
ครับ
ดังนั้นเมื่อครบปีเจ็ดสองแล้วเนี่ยสภาพของเราก็จะเหมือนกับลอนดอน
ครับ
นะครับผมจึงใช้ตรงนี้ครับกำหนดว่าต้องทำให้ครบวงจรให้ครบลูปของรถไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยให้เร็วกว่านั้นโดยกำหนดไว้ว่าปีหกแปดเนี่ยต้องทำให้เร็ว
ให้มันเร็วขึ้นเท่านั้น
ให้มันเร็วขึ้นครับเร่งให้เร็วขึ้น
อืม
โดย
รอถึงปีเจ็ดสอง
ใช่ครับโดยเราเนี่ยมีกลุ่มบริษัทมีเงินทุนเนี่ยสามารถมารับสัมปทานได้
คือพูดง่ายๆท่านถ้าถ้าถ้าประชาชนเรียกท่านไปคนเข้ามาท่านจะขยายเส้นทางอีกให้มันครบลูปของกทมเลยทั้งทิศเหนือทิศกลางทั้งเหนือใต้ตะวันออกตกถูกไหมครับท่าน
ใช่ครับบาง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 จุดที่ที่มันยังไม่ไม่ครบลูปเนี่ยเราก็ต้องสร้างเพิ่มแต่โดยปกติที่แผนที่ทำไว้เนี่ยครับ
ครับ
มันมันค่อนข้างจะครบถ้วนบริบูรณ์อยู่แล้วในปีเจ็ดสอง
ครับ ครับ
เราก็จะทำให้ตามแผนเดิมเลยนะครับทำให้ครบโดยเร็ว
โอโอเคครับอ่ะ
โดยเร็ว นะครับ อันนี้จะแก้ปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผู้คนมีขนส่งมวลชนที่ครบถ้วนครบลูปแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้สื่อสารมวลชนใช้ตัวขนส่งมวลชนเนี่ย
ครับ ครับ
ดีกว่าเพราะว่ามันมาตรงเวลาไปตรงเวลาเขาก็จะลดการใช้รถยนต์ลงรถยนต์ในถนนก็จะน้อยลงไป
ก็ ครับ
โดยธรรมชาติ
ผมฝากข้อเดียวได้ไหมครับท่าน
ครับผมได้ครับผม
ถ้าถ้าประชาชนเลือกท่านไปผมขออย่างเดียวเลยฮะการจราจรที่ท่านบอกรถไฟฟ้าใต้ดินรถบนดินใต้ดินสิ่งเดียวฮะเรื่องราคาการให้บริการขอราคาถูก
นี่แหละครับ นี่แหละครับจุดสำคัญครับ
ครับผม
วิธีการแก้เนี่ยครับ
ครับ
มีมีมีคนที่เคยคิดแล้วแต่เขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีเงินที่จะทำ
ครับ
อืม
วิธีการทำคือเรามีกลุ่มบริษัทได้คุยกันแล้วว่าสามารถทำได้ไหมเขายืนยันว่าเขาสามารถทำได้ด้วยด้วยการเงินที่เขามีอยู่และด้วยเขาเป็นบริษัทที่ดำเนินการบริหารทางด้านการเงินเนี่ยเขาสามารถหาเงินมาลงทุนได้แล้ว
อืม
ครับ
เขาสามารถคืนทุนของเขาได้
ครับ
โดยการรวมสัมปทานทั้งหมดมา
เออ
รวมกระทั่งรถเมล์ด้วยนะครับ
ครับ
อืม
รถเมล์สามารถรวมสัมปทานได้เพราะขสมกเนี่ยเขายินดีให้ดำเนินการตามเลยครับเพียงแต่รับภาระหนี้สินซึ่งเป็นแสนล้านของเขาด้วยตั้งแต่สมัยมหาจำลองมามหาจำลองเนี่ยก็ไม่ไม่สามารถรับปัญหาหนี้สินนี้ได้ซึ่งแต่ก่อนมันไม่ถึงไม่ถึงแสนล้านหรอกครับ
อืม อืม
ครับอ่ะ
แต่ในในกลุ่มบริษัทที่ผมเจรจากับเขาคุยกับเขาเนี่ยเขาบอกอันนี้ทำได้เขาสามารถทำได้เลยก็คือเราจะรวมสัมปทานของรถเมล์ด้วยสัมปทานของรถไฟฟ้าด้วยแล้วก็
อืม เขาเรียก ปฏิรูปนะครับปฏิรูปทุกอย่างแบบบูรณาการร่วมกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันต้องบูรณาการแล้วก็ทำเป็นตั๋วใบเดียวและลดราคามาลดราคามาเพราะว่า
อืม
บริษัทที่รับสัมปทานเนี่ยเขาจะได้นอกจากจะเก็บค่าโดยสารค่าตั๋วใบเดียวแล้วเนี่ยครับแล้วเนี่ยบริษัทเขาเนี่ยเขาจะได้เงินคืนมาจากการที่นำบริษัทของเขาเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศซึ่งมันทุนเยอะมากเมื่อเขาระดมทุนจากต่างประเทศเนี่ยเขาสามารถได้ทุนพร้อมกำไรขึ้นมาโดยไม่ต้องไปรอการเก็บค่าโดยสารที่จะมาทุนคืนทุนเขาที่จะมาลงทุน
อืม
ครับอ่ะ
อืม
เนี่ยเราสามารถทำได้ครับ
นโยบายต่อไปครับ
ครับนโยบายต่อไปครับท่านนโยบาย
ครับผม
เชิญครับ
ที่ท่านคิดว่าเด็ดๆเลยทำให้คุณกทม
ไล่ไปเลยฮะอ่า
อ่ะ
นี่การจราจรจบไปแล้วนโยบายการจราจรมีนโยบายต่อ
นโยบายนโยบายที่สำคัญอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วม
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นโดนใจคนกทมฮะโดนทุกปีฝนตกก็ต้องแก้มาท่วมอีกแล้ว
ครับผม ใช่ครับ มันจะมีในขั้นต้นกับในขั้นถาวรคือขั้นถาวรคือระยะยาวเนี่ยผมจะใช้วิธีการก็คือจ้างวิศวกรของประเทศเนเธอร์แลนด์มาร่วมกับวิศวกรประเทศไทยสร้างเขื่อนรอบกทมเหมือนกับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์สร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมเป็นระบบที่ยั่งยืนนะครับทำอย่างนี้ครับทั่วทั้งหมดป้องกันน้ำท่วมประเทศเนเธอร์แลนด์นี่ครับพื้นที่เขาเนี่ยต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแต่เขาเนี่ยสามารถทำได้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกเนี่ยครับประเทศเนเธอร์แลนด์โดนพายุถล่มน้ำท่วมคนตายเป็นจำนวนมากเลยครับปรากฏว่าเนเธอร์แลนด์ก็เลยคิดแล้วว่าเราทนสภาพอย่างนี้ไม่ไหวก็เลยระดมสรรพกำลังในการสร้างเขื่อนรวมทั้งประเทศต่างๆละแวกใกล้เคียงในยุโรปเนี่ยซึ่งสงสารประเทศเนเธอร์แลนด์ส่งสรรพกำลังมาช่วยประเทศเนเธอร์แลนด์ในการสร้างเขื่อนและก็พัฒนาเขื่อนเหล่านั้นเรื่อยๆมาจนกระทั่งปัจจุบัน
ที่ ขออนุญาตเรียนถามพอดีผมเองเนี่ยสมัยก่อนเคยทำงานเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งของสกเขตวังทองหลางนะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็เคยทำงานให้กับสมัยท่านผู้ว่าพิจิตรผมเรียนถามนิดหนึ่งก่อนอย่างกรณีเรื่องของปัญหาน้ำเนี่ย
ครับผม
เราจะเห็นว่าปัจจุบันในกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในโซนแต่ละแต่ละพื้นที่ถูกไหมฮะ
ครับผม
เขื่อนที่ท่านกำลังพูดอยู่เนี่ยขออนุญาตเลยว่าส่วนใหญ่เราก็จะเป็นแนวแนวต้านเรื่องน้ำถูกไหมฮะก็จะเป็นตั้งแต่แม่น้ำเจ้าพระยาที่จะเป็นเป็นหลักถูกไหมฮะ
ครับผมครับ ใช่ครับใช่ถูกถูกครับ
แล้วเราก็จะมีเรื่องของไอ้การท่อบำบัดน้ำเสียไอ้ท่อท่อท่อทิ้งน้ำอยู่ที่ของพระโขนงหรือที่พระรามเก้าด้วยถูกไหม
ใช่ครับ ครับผมครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเพราะว่าพอพ่อพูดถึงเรื่องเขื่อนปุ๊บเนี่ยมันปัญหาก็ผมก็เลยสงสัยว่าเราจะสร้างยังไงถูกไหมในในบริเวณเรื่องของการกั้นน้ำเขื่อนเพราะว่าตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราประสบอยู่คือการเวนคืนในที่ดิน
ครับผม
กับงบประมาณ
ถูกครับ
ขออนุญาตเรียนถามนิดหนึ่งในฐานะถ้าท่านมีโอกาสเข้ามาทำงานให้กับคนกรุงเทพ
เออเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ
เรื่องเรื่องเงินนี่ไม่เป็นปัญหาเพราะว่ากทมไม่ต้องใช้เงิน
ผมชอบท่านจริง no problem
รัฐบาลเนี่ยไม่ต้อง
ตรง
เลย
ใช้เงิน
นี้แล้ว
รัฐบาลเนี่ยไม่ไม่ต้องใช้เงินครับ
ครับเชิญครับ
เพราะเราจะให้สัมปทานกับบริษัทที่เขาเอ่อมีเงินพอมีทุนที่ระดมมาพอเนี่ยจ้างวิศวกรเนเธอร์แลนด์เนี่ยมาทำเราก็ถ้าทำแบบเนเธอร์แลนด์พูดง่ายๆ copy pattern ของเนเธอร์แลนด์เลยมาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียนรู้ในการวิธีแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแล้วเราใช้สิ่งที่เขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยมาทำให้กับประเทศไทยนะครับโดยเขาเนี่ยจะเก็บค่าสัมปทานเอาเองก็คือหนึ่งเวลาเขื่อนมีเนี่ยมันจะเป็นถนนรอบเขาจะเก็บค่าผ่านทางประการที่สองค่าโฆษณาโดยรอบของเขาเนี่ยในในเขตพื้นที่ของเขาที่เป็นถนนเนี่ยประการที่สามก็คือจุดต่างๆที่ถนนมาผ่านนี่ก็จะเป็น
ครับ
shopping mall
ท่านกำลังบอกว่า
จะเป็นศูนย์การค้าเล็กๆถูกครับ
เขื่อนที่ทำนี่จะเป็นถนนด้วย อืมยกระดับไปเลย
ไหนๆทำแล้วเนี่ยใช่ครับในครับจะเป็นถนน
มัน
อืม
ถนนโดยรอบ
จะทำให้เสียวิสัยทัศน์ในกรุงเทพมหานครไหมใบบังวิสัยทัศน์ไหมฮะ
เออ
พอดีมันไม่เห็นภาพด้วยต้องเรียนถามนิดนึง
มัน มันมันจะไม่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 สูงแบบนั้นครับเพราะเพราะเป็นเขื่อนอ่ะมันก็จะเหมือนกับเขื่อนที่ที่กั้นเราอยู่
ครับ ในกทม
ใช่ครับเหมือนเขื่อนเพียงแต่เราเราดูว่าระดับน้ำที่เคยท่วมขึ้นมาเนี่ยมากที่สุดขนาดไหนและมันจะมากไปอีกขนาดไหน
คือปัญหาคือตอนนี้กรุงเทพมันทรุดถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับมันทรุดอยู่เรื่อยๆถูกครับถูกครับ
มันทรุดตัวอยู่ทุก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 ปีถูกไหม เพราะหนักแผ่นดินเยอะ <laughs> ขอโทษที่พูด
<laughs> มัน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 เป็นอย่างนั้น
มันหนักแผ่นดินเยอะ
พูดเล่นนะท่านผู้ชมเชิญครับ
มันเป็นอย่างนั้นครับมันเป็นอย่างนั้น
มันมันมันก็มีจริงๆใช่ไหม
ครับผมครับ อันนี้ครับจะเป็นตัวตัวแก้ปัญหาในในระยะยาวนะแต่ในระยะสั้นเนี่ยถ้าผมได้เป็นผู้ว่ากทมเนี่ยเริ่มต้นทันทีก็คือการลอกท่อต่างๆทั่วกทมเนี่ย
ครับ อืม
เหมือนอย่างกับเช่นอันนี้เลียนแบบมหาจำลองเลยนะผมบอกเลยเหมือนกับเช่นมหาจำลองเนี่ยได้ทำไว้ข้างต้นท่านขยันขันแข็งมากท่านลอกท่อในกทมหมดแล้วก็ปัญหาน้ำท่วมจะน้อยยกเว้นเวลามีฝนลงมามากเนี่ยมันถึงจะไม่ได้เพราะมันเกินกับปริมาณอัตราความจุของท่อทางที่จะให้น้ำมันไหลไป
มันมันมีส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมท่านผมกำลังมองว่าท่อระบายน้ำปัจจุบันเนี่ยมันเล็กเกินไป
มันตันด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมมันต้องเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดครับเพราะท่อมันไม่พอ
อืม
ใช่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 อันนี้
เส้นศูนย์กลางมันเล็ก
อันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่ง
ที่ต้องแก้ไข
ตรงตรงเนี้ยเราเราสามารถคำนวณได้แล้วจริงๆด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันสามารถเจาะท่อทางให้ให้ให้ได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงไปกว่าเดิม
โอเคอ่ะ
อันนี้มันมีเทคโนโลยีอยู่
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องทำเอ่อรอบคลองต่างๆในกทมด้วยเพราะตัวเนี้ยจะเป็นช่วยการระบายน้ำในบึงต่างๆในกทมและรวมถึงจริงๆแล้วเนี่ยภายนอกกทมก็ช่วยให้น้ำมันโฟลว์ไหลลงไปยังทะเลได้รวดเร็วอัน
อืม ครับ
ครับ
นี้ต้องต้องช่วยช่วยทางทางกรมชลเขาลอกทองด้วยอันนี้จะต้องเป็นการประสานงานกับกรมชลว่าอันนี้เดี๋ยวกทมเนี่ยจะช่วยกรมชลวางแผนในการลอกท่อทางอันนี้จะต้องร่วมมือกันครับอันนี้หมายถึงภายนอกแต่ภายในกทมก็ตามแผนอย่างที่ว่านี่ครับเป็นอย่างนั้นครับ
อืมอ่าที่จริง ได้ฟังในเรื่องของปัญหาการน้ำท่วมเนี่ยแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยผมได้ได้ฟังแล้วผมก็มองว่าเออจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยผู้ว่าปัจจุบันเองเราไม่ค่อยได้เห็นนะกับเรื่องของการลอกท่อและในทั้งในเรื่องของในส่วนของในเมืองและทั้งรอบเมืองด้วยถูกไหม
ครับ ครับผมครับ
เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีแต่เวลาน้ำท่วมขึ้นมาก็ต้องรอระบายอย่างเดียว
ครับผมครับครับ
นะฮะคือคือการแก้ปัญหาของเราทุกวันเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่บางครั้งเนี่ยยังไม่โอเคเท่าที่ควรถูกไหมฮะทีนี้เรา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 มาดูอีกว่าในนโยบายต่อไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวยังไงเราพักเบรกสักครู่เรามาอีกช่วงหนึ่งเรามาคุยว่าในนโยบายของท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีเนี่ยว่าที่ผู้สมัครกทมเนี่ยท่านมีนโยบายอย่างไรต่อนะครับเราพักเบรกสักครู่ครับ
ครับ
ครับผม